เดินทางกันแล้วครับผมนะครับ ดูนะครับ มีอะไรอยู่ข้างหลังหรือเปล่า เงาะเงาะแงะแงะนะ <laughs> ล้วงใหญ่เลย สงสัยล้วงหาเสื้อผ้าน้องวัน <laughs> เอาละกับทีมงานนันทวันภาพยนตร์ครับ เดินทางไปศรีสะเกษกันครับผมนะครับ แล้วสายไฟครับข้างบนนะครับ อุปสรรคเส้นนี้เยอะเนาะ ใช่ไหมอ้วน
ใช่
สายไฟเยอะใช่ไหม
มีแต่ต่ำๆด้วย
เออ
ว่าข้างหน้าต่ำกว่านี้สายตึงข้างหน้า
นะ
ข้างหน้าทางไงทางจะออกไป
อ๋อ
ตอนเข้ามาสายตึงข้างหน้า
สายตึงด้วย นี่ครับก็เดินทางกันไปครับ ไปศรีสะเกษครับผมนะครับ นี่ครับชีวิตเด็กหน่วยหนังครับผมนะครับ นอนกลางดินกินกลางทรายเนาะ
นั่นแหละ
ไม่ธรรมดาครับ ชีวิตต้องสู้นะครับ วันนี้ได้เจ้าอ้วนครับ มานั่งรถด้วยครับผมไปเป็นเพื่อน <laughs> ถึงไหนถึงกันครับ บุกครับผม นี่อันนี้ใช่เปล่า ติดสายไฟอีกแล้วครับ นี่คืออุปสรรคนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ แก้ได้ครับ ไปกันได้ นี่มันเป็นอุปสรรคเวลาเข้าหมู่บ้านตามหมู่บ้านเนาะตามหมู่บ้านจะเจอแบบนี้เนาะอ้วนเนาะ
นั่นแหละสายไฟมันเยอะ
สายไฟเยอะนะครับ
มีแต่ต่ำๆ
อืม นะครับเขาไม่ได้ทำแบบถนนใหญ่เนาะ
ก็ทำอะไรถนนใหญ่แบบสูงๆอ่ะแล้วผ่าน
เนาะ
ไอ้สองโลมาเข้ามาใช้นี่ไม่ได้แล้วนี่ท้ายยาวด้วยสองโล
เรียบ เรียบร้อยเลย
แต่ต้องไปจากนี่นะไปนู่น
อ่าสายเบรกเลยใช่ไหม
ของเขาของเขาท้ายมันยาวอยู่แล้วสองโลนะ
อ่า ครับ เนี่ยสายไฟอีกแล้วครับ นี่คืออุปสรรคในส่วนของการเดินทางนะครับ เวลาเข้าตามหมู่บ้านเล็กๆเราก็จะเจอสายไฟแบบนี้นะครับ ตลอด ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะมีเด็กหน่วยอยู่ข้างบนนะครับ คอยยกสายไฟครับผมนะ เพื่อให้ ปลอดภัยครับ เราไปกินลูกชิ้นก่อนไหมร้านนี้มีสาวเด้
นั่นแหละดี อยากกินลูกชิ้นคนละสองสามไม้
จริงนะ
นั่นแหละ
ก็ใครกินเนี่ยสาวเนี่ยมีสาวเอ้
ไม่มีสาวเลย
ยมีสาวด้วยเอ้ยเขาว่าฮักมีมองมีมอง <laughs> บายบายครับ
สวัสดีด้วยฮะ
<laughs> สุดจัดครับผม <laughs> อันนี้ครับการเดินทางของพวกเราฮะ ยูทูบเบอร์กับ ทีมงานหน่วยนันทวันครับ ดี ห้าห้าเก้าครับผม <laughs> ความสุขนะครับ ทำอะไรกันข้างหลัง เอาละครับเดี๋ยวถึงศรีสะเกษนะครับ เราก็ค่อย เก็บบรรยากาศมาฝากครับช่วงนี้ก็คือการเดินทางนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายช่วงที่เราแวะกินข้าวกินอะไรกันด้วยนะอ้วนเนาะ
นั่นเลย
นั่นแหละนะครับ ดูบรรยากาศการกินข้าวกินอะไรนะครับ กับทีมงานหน่วยนันทวันครับผมนะครับ ช่วงเดินทางนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ